สวัสดีครับพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สุคนครับ เอาดูมันว่า งานดราม่าต่างๆ ตอนนี้ของน้องยูกินะครับก็ซาลงไปมากแล้ว นะครับ เอามาติดตามและให้กำลังใจ การสร้างงานสร้างอาชีพของน้องยูกิต่อไปนะครับ เมื่อได้เขาไม่ได้อยู่ ไหทองคำแล้วนะครับ สิเป็นจังไดนะครับ เมื่อคืนน้องก็ได้ทำการแสดงอยู่ เขตมินบุรีนะครับ ในงานนะครับ ก็เต็มไปด้วย ความสนุกสนานชื่นมื่นนะครับพอบรรดา แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ แฟนคลับของน้องนะครับ ได้เข้ามาพบปะสังสรรค์พูดคุยกันอย่างเป็นกันเองนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือได้ใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวแถลงข่าว อย่างเป็นทางการนะครับของน้องยูกิ ที่เขามาอยู่ร่วมชายคา ไหทองคำนะครับ เมื่อคืนนั้นนะครับบนเวที ก็มีการร้องรำการพูดคุย entertain ของนางเอกหมอลำซิ่งหน่อยนะครับคือน้องยูกินี่แหละนะครับ เรียกว่า แบบมืออาชีพเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็มีการสัมภาษณ์ จากสื่อหลายๆสำนักนะครับ หลายๆคณะ ที่เราได้เห็นนะครับ การวางตัวการให้สัมภาษณ์ของน้องนะครับ เป็นไปด้วยความสง่างามนะครับเปิดเผย กับยุคใหม่นะครับชุดขาวเปิดไหล่นะครับ สวยงามนะครับ การตอบคำถามของ น้องนะครับตอบคำถามของนักข่าว ก็เป็นท่าทีที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับทำตัวได้อย่างเหมาะสมนะครับ เจ้าตัวตอบคำถามสร้างสรรค์กระจ่างใจนะครับบ่กระทบไผ บ่ให้เดือดร้อนนะครับอย่างเช่นคำถามจากสื่อ นะครับที่ถามว่า น้องยูกิออกมาไลฟ์สด ทางน้ำตานะครับ เป็นเพราะ คอมเมนต์ หรือเสียใจหรือเป็นจังไดนะครับ ก็บอกว่า น้องก็บอกว่านะครับ เกิดจากความน้อยใจนะครับเกิดจากความน้อยใจ บางคอมเมนต์นะครับ ที่เป็นแฟนคลับนะครับ ที่เพิ่นออกมาว่า เนรคุณนะครับเนรคุณ ดังแล้วลืมตัว ดังแล้วลืมตัวแล้วก็ทรยศ นะครับเอียงประมาณนี้ล่ะเพิ่นว่า ในคอมเมนต์นะครับ น้องก็บอกว่า ทุกคนคอมเมนต์มา บ่คิดอีหยังนะครับ เพราะว่าทุกคนก็คิดต่างกันนะครับ บางคนก็คิดลบ บางคนก็คิดบวกนะครับ สิไปห้ามเขาก็บ่ได้นะครับ แต่ก็ขอเพียงอยากให้ทุกคนเข้าใจในการตัดสินใจของน้องนะครับ ในครั้งนี้มันเกิดหยังขึ้น จากพื้นฐานของการทำงาน โดยบ่มีผู้ใดมาโน้มน้าวใจในการตัดสินใจแต่ประการใด ส่วนคำถามที่ถึงหัวหน้าค่ายนะครับ ถึงหัวหน้าค่ายประจักษ์ชัยไหทองคำ กับคำถามที่ว่าไปดึงตัวน้องมาร่วมงานในสังกัดได้จั่งใดนะครับ มีการเตรียมตัวล่วงหน้าบ่นะครับ เพิ่นก็ตอบนะครับ เพิ่นก็ตอบออกมาว่า เพิ่นก็ได้ข่าวจากสื่อคือกันนะครับ จากมือถือคือกันนะครับ เพิ่นก็แอบคิดอยู่ในใจคือกันว่า น้องสิเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงหมอลำเมื่อลงมาแล้วนะครับ สิไปต่อไสนะ ก็เข้าใจว่าคงจะไปอยู่วงหมอลำใหญ่นะครับ วงคณะใหญ่ๆนะครับ ขึ้นไปนะครับ บ่ได้คิดดอกครับว่าเพิ่นสิมาอยู่นำนะครับ เพียงว่าเรื่องราวของน้องเป็นเรื่องดราม่าอีกบ่โดนนะครับ ก็คงจะสั่งซาไปนะครับ แต่ 2-3 มื้อที่แล้วนะครับ กระแสยังแรงต่อเนื่อง ก็เลยพยายามติดต่อน้องนะครับ ไปเพื่อสอบถาม เพื่อให้กำลังใจกันนะครับ ใช้เวลาพยายามติดต่ออยู่เคิ่งมื้อ ว่าซั่นครับ หัวหน้าค่ายหัวหน้าห้างเพิ่นก็ว่านะครับ ติดต่อไปเคิ่งมื้อนะครับ ยังบ่ได้คิดดอกครับว่า เกิดจากสภาพจิตใจของน้อง ที่ยังบ่อำนวยนะครับ ยังบ่พร้อมที่จะรับสาย หรือจั่งใดก็บ่ฮู้นะครับ ในระหว่างนั้นนะครับ ก็มีหลายสายหลายคน หลายหัวหน้า หลายคณะ ที่ได้ติดต่อไปนะครับ เพื่อที่จะให้มาร่วมวงในห้าง ยังบ่บอกว่าการติดต่อของลาวนะครับ เป็นคนสุดท้ายนะครับ จะติดต่อไปในผู้นั้นนะครับ ประมาณ 2 ทุ่ม และจนในที่สุดนะครับ พ่อกับแม่แล้วก็น้อง ก็ได้รับสายนะครับ ก็ได้เว้ากันประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ในการพูดคุยกัน เพิ่นว่าก็พูดคุยกันก็บ่ได้อิหยังมากมายนะครับบ่มีหยังนะครับ ก็เป็น FC ซึ่งกันและกันครับเพิ่นว่า และที่สำคัญนะครับ เราก็ได้ทำสัญญาในวันนั้นเลยนะครับมันเป็นสัญญา ในครั้งนี้เป็นระยะเวลา3ปีนะครับ กับคำถามที่บอกว่าทุ่มเงินซื้อมาเท่าใด ทางนี้ตอบไปเลยนะครับว่า บ่ได้เกี่ยวกับตัวเงินแม้แต่อย่างใดนะครับบ่เกี่ยวกัน บ่มีคำว่าทุ่มเงินซื้อตัวนะครับ อันนี้ก็ยืนยันได้ นะครับ ส่วนคำถาม ที่บอกว่านะครับนายห้างประจักษ์ชัย ที่เห็นเอียงเป็นกระแสก็สิรีบคว้าทันทีนะครับเรื่องนี้ มีที่มาที่ไปจังใด นะครับคำถาม เพิ่นก็ได้ตอบ ว่า จากนายห้างว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับของคนทำการตลาด เป็นการต่อยอดนะ ไผมองถ้าผู้ใดออกหน้าสื่อนะครับ ก็จะมีคนรู้จักคนสนใจ ของเป็นดาคนหมู่หลายก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพิ่นก็เรียกว่า อยู่ในกระแสนะครับนี่คือเอิ้นว่าติดกระแสนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์ ที่ง่ายขึ้นนะครับหากน้องบ่ได้มาอยู่ ไหทองคำ น้องก็ไปอยู่ที่อื่นอยู่ดีนะครับ เฮาก็บ่ได้บังคับอีหยังนะครับ เขาสั่งให้ดัง แล้วเฮามาต่อยอดนะครับเหมือนกับ ทุบมือเปิด จริง หรือว่าจริงเรื่องนี้ ความเป็นน้องยูกิ เขาปูทางให้ คนรู้จักกันทั่วประเทศแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มออกทีวี เมื่อตะกังน้องน้อยๆอยู่แล้วนะครับ ความพยายาม ความอดทน และการพัฒนาตัวเอง มาโดยตลอดนะครับ ฝึกหนักถึงขั้น ร้องเพลง120เพลงต่อมือก็มีนะครับก็เคยทำมาแล้ว นะครับ น้องมีการฝึกฝนพัฒนาอยู่ตลอด คนก็รู้จักคนก็นิยม นั่นคือความดังของน้องมาแล้วนะครับ เมื่อน้องเลือกที่จะอยู่ หม่องนี้นะครับก็พร้อมที่จะต่อยอดสร้างสรรค์ ให้เต็มคุณภาพนะครับ จะมองว่าซุปมือเปิบ เห็นแก่ได้เห็นแก่สื่อเสียง ก็คงบ่แม่นนะครับ แต่เป็นการมาเอามาพัฒนาร่วมกัน นะครับ มันก็เหมือนวงการกีฬาทั่วไปแหละครับนักกีฬา คนใด เป็นอีหยังนะครับจะวางตัวให้เล่นในตำแหน่งใด นะครับ ย้ายไปสังกัด ทีมไหนสโมสรใด ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับเป็นการทำธุรกิจทำวงหมอลำ หรือดนตรี ก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับที่อยากจะได้ความสดใหม่เข้ามาเสริมให้ทีมแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องแนวทางเพลงนะครับของน้องยูกินะครับผู้สื่อข่าวถามว่าออกมาแนวใด นายห้างตอบว่าก็แล้วแต่พ่อแม่ FC นะครับของน้องยูกิก็บ่ต้องห่วงนะครับ อย่าได้กังวลใจนะครับบ่ต้องกลัวนะครับบ่ว่าสิแต่งตัวโป้ว่าแป้มแบมนะครับน้องยูกิแต่งตัวสวยนะครับ ตามศาสตร์และศิลป์แห่งหมอลำภาคพื้นอีสานอยู่แล้วนะครับ ส่วนชุดมื้อวานนะครับที่น้องโพสต์ไปนะครับเป็นชุดเก่าที่น้องใส่ทำการแสดงก่อนที่จะมาอยู่ต้นสังกัดไหทองคำแล้วนะครับ ส่วนทางไหทองคำเองนะครับยังตัดชุดใหม่ให้บ่ทันแล้วนะครับลุคใหม่ของน้องยูกิรับรองนะครับออกมาเห็นเป็นนางเอกหมอลำล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนเพลงใหม่จะได้ฟังตอนใดนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังเดินหน้าไปมากแล้วนะครับ ได้ครูเพลงหมอลำสั้นแนวหน้าของโครงการนะครับ เป็นผู้ประพันธ์ให้ ได้อาจารย์สวัสดิ์สารคาม ออกแบบไทม์ไลน์ดนตรีนะครับ งานนี้รับรองเลยว่าบ่ผิดหวังนะครับ จะได้รับฟังเพลงใหม่ของน้องนะครับ เป็นปลายปากกาเดือนประมาณเมษานี่แน่นอนนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ของน้องยูกิได้ติดตามและก็ให้กำลังใจด้วยนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งของการสัมภาษณ์นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำต้นสังกัดใหม่ของน้องนะครับ มาที่ผมกาสิมาสรุปความก้าวหน้านะครับ ความคืบหน้าของน้องนะครับว่าไปเส้นทางในทิศทางใดเรื่องราวดราม่าต่างๆก็คงจะได้จบไปแล้วนะครับ เพราะกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงผลงานหมอลำที่เฮาสิได้ฟังกันนะครับ แบบสบายใจ มีความคิดเห็นแบบใดจังใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาครับ ฝากกันเข้ามานะครับ เพราะว่าสิทิศทางการแต่งตัวของน้องบ่อยากให้แต่งแบบใดนะครับ การร้องเพลง การทำเพลง การทำดนตรีนะครับ การเล่นคอนเสิร์ต อยากให้ออกมารูปแบบใดนะครับ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ให้กำลังใจทีมงานช่องของเฮานะครับ เอามีเรื่องเล่าแบบใดทีมงานก็สิเอามาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ